โอเคครับ เรามาดูข้อสอบ Alevel คณิตหนึ่งบทเซตนะครับสำหรับปี หกแปด ปีล่าสุด ก็เขาให้เซต S มาครับ เป็นเซตใดๆ แล้วก็ พี เอส นะครับ แทน power set ของเซต S อ่าเขาให้เซต A มาอีกครับเซต A ก็คือเซตของเซตว่างกับ root สอง ถามว่า power set ของ power set A union กับ power set A มีสมาชิกกี่ตัวนะครับ อันดับแรกนะครับ เราสังเกตว่าเขาให้เซต A มาเนาะอ่าพี่ก็จะหาตัว power set A ก่อนอ่า จำการหา power set A ได้ไหมครับ power set A ก็คือเซตของอะไรครับ เซตของ subset ทั้งหมดของเซต A อ่าเพราะฉะนั้นเราต้องหา subset ทั้งหมดของเซต A มาก่อน การหา subset เนาะเราเขียนมาก่อน ตัวแรกแน่ๆเลยเซตว่าง อ่าเซตว่างเนาะมันเป็น subset ของทุกเซตอ่าเราใส่มาก่อนเซตว่าง ต่อมาก็จะเป็นตัวนี้ครับ เอาสมาชิกเนาะแต่ละตัวมาใส่เซตอ่าตัวแรกก่อนก็เป็นเซตของเซตว่าง แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับ ก็คือ root สองเนาะอ่าเอามาใส่เซต ก็ได้เป็นเซตของ root สอง โอเคนะครับ ได้แล้วตามนี้ ส่วนอีกตัวหนึ่งเนาะ ก็คือ สองตัวเนี้ยเรามาใส่เซตก็คือเซตของตัวมันเองเลย ก็คือเซตของ root สอง เซตของเซตว่างกับ root สองนะครับ โอเค ได้ตามนี้ แล้วก็มาใส่เซตอ่าตอนท้ายก็ได้แล้วครับ power set ของ A ตามนี้ โอเค แต่แล้วเราจะหาจำนวนสมาชิกครับของ power set A อ่า ก็คือ n ของ power set A นะครับ เขามีสูตรอยู่ครับ ก็คือสองยกกำลัง na อ่า ซึ่งสองกำลัง na เนาะ อ่า na ก็คือจำนวนสมาชิกของเซต A เซต A มีสมาชิกสองตัวนั่นเองนะหนึ่งสอง เราก็แทนค่าไปเป็นสองยกกำลังสองซึ่งสองกำลังสองก็คือสองคูณสองได้สี่นะครับ โอเคเราก็ได้แล้วว่า จำนวนสมาชิกของ power set A ได้สี่ตัวอ่า จริงๆเรานับเอาก็ได้เนาะมันมีสี่ตัวอยู่แล้วอ่าหนึ่งสองสามสี่ก็ได้สี่นะครับ แต่ถ้าข้อนี้แนะนำเนาะเราต้องรู้สูตรด้วยถึงเราจะทำข้อนี้ได้เพราะมันมีสูตรตัว เนี่ยที่เราต้องรู้เนี่ยข้อนี้ต้องหา power set ซ้อนกันสองชั้นนะครับ เนี่ยเพราะฉะนั้นพี่ก็หามา power set ซ้อนกันสองชั้นอีกตัวหนึ่งนะครับอ่าเราจะหาไง ก็ เราก็จะเอาตัวนี้เนาะ power set A ตัวนี้มาหาต่อนะครับ ก็แน่นอนตัวแรกมันเป็นเซตว่างแน่ๆนะครับ เพราะว่าเซตว่างเป็น subset ของทุกเซต โอเค เสร็จแล้วเราก็เอาสมาชิกแต่ละตัวเนาะมาใส่ ปีกานะครับอ่าเอามาใส่เซต ก็จะได้เป็นตัวแรกเป็นเซตของเซตว่าง แล้วก็ตัวนี้เนาะ เซตของเซตของเซตว่างอ่ะหลายชั้นหน่อย โอเค แล้วก็ตัวนี้ครับ เซตของเซตของ root สอง โอเค ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้ครับ อ่า เซตของเซตของเซตว่าง root สองนะครับ เนี่ยครับมันจะเยอะมากตัวนี้ครับ พี่ขอเขียนดาวไว้จุดจุดจุดขอไม่หาทั้งหมดนะครับ อ่า เดี๋ยวจะบอกว่าทำไมพี่ไม่หาทั้งหมด เราก็หาจำนวนสมาชิกมาจำนวนสมาชิกของ power set ซ้อนกันเนาะสองชั้น สูตรก็จะเป็นสองยกกำลัง ยกกำลัง เอ็น เอ นะครับ มันจะซ้อนกันสองชั้น ก็จะได้เป็นสองยกกำลังสองยกกำลัง เอ็น เอ เอ็น เอ มี A มีสมาชิกสองตัวเนาะอ่าก็จะได้เป็นสองยกกำลัง เวลาคิดก้อนนี้เนาะเราต้องคิดก้อนนี้ก่อนสองยกกำลังสองได้สี่เนาะอ่าแล้วก็สองกำลังสี่ก็จะเป็นสองคูณกันสี่ครั้งครับอ่าสองคูณสองคูณสองคูณสองสองสองสี่สี่คูณสองเป็นแปดแล้วก็แปดคูณสองเป็นสิบหกนะครับสองกำลังสี่ก็เลยได้สิบหกโอเคเราได้แล้วครับ ว่าจำนวนสมาชิกของ power set ซ้อนกันสองชั้นเนี่ยมันจะได้สิบหกก็จะเห็นว่ามันเยอะใช่ไหมครับเนี่ยสิบหกตัวเนี่ย เราไม่ต้องเขียนหมดก็ได้โอเคนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูคำถามโจทย์เขาถามตัวนี้ นี่ก้อนนี้ครับ เราต้องใช้สูตรเซตครับอ่าเดี๋ยวพี่โน้ตให้ N A union B เนาะสูตรของเขาจะเป็นตัวนี้ N A บวก N B แล้วก็ลบ N A intersect B นี่อันนี้คือสูตรที่เราต้องใช้ อ่า เราก็ใช้สูตรนี้ครับ เราก็แค่เปลี่ยน A กับ B ครับ อ่า เซต A พี่ให้เป็นตัวนี้ กลายเป็น N ของ power set power set A นะครับ union กับ power set A มันจะได้เป็น อ่า แทนค่าตามสูตรไปเลย อ่า เอ็น เอ เนาะ เอ็น เอ เราก็เปลี่ยน เอ็น เอ ตัวนี้เป็นตัวนี้ กลายเป็น N ของ power set power set A อ่า บวกกับ เอ็น บี ก็คือตัวนี้ฮะ เปลี่ยน B เป็น power set A แล้วก็ลบกับ N ของ power set ของ power set A intersect กับ power set A นะครับอ่าเราก็แทนค่าไปเรารู้อะไรแล้ว เรารู้ตัวนี้ครับเนี่ย ที่เพิ่งหามาได้สิบหกอ่าก้อนนี้เป็นสิบหกบวกกับตัวนี้ power set A เนาะมีสมาชิกสี่ตัวนี่ก้อนนี้อ่าก็เลยเป็นสิบหกบวกสี่แต่ก้อนเนี้ยเรายังไม่รู้ครับที่ intersect กันอ่าที่ intersect กันเราจะหาไงเนาะเราต้องดูครับระหว่าง power set A เนาะเซตนี้กับ power ของ power set A อ่า intersect ก็คือดูตัวซ้ำครับที่มันซ้ำกัน เราจะเห็นว่าที่มันซ้ำกันก็จะมีตัวที่พี่ไฮไลท์ครับเซตว่างกับเซตว่าง แล้วก็ เซตของเซตว่างครับ เนี่ย เราจะเห็นว่ามันซ้ำกันแค่สองตัว ถูกไหมครับ อ่า แล้วที่เหลือมันไม่ซ้ำแล้ว เนี่ย อันนี้ก็เซตของ root สองแต่อันนี้เซตของเซตของ root สองก็ไม่ซ้ำ อันนี้ก็เซตของเซตว่างกับ root สองมันก็ไม่ซ้ำกับตัวนี้เนาะ เพราะว่าอันนี้มันสองชั้นนะครับ ก็ไม่ได้แล้ว ซ้ำกันแค่สองตัวนะครับตามนี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าตัวนี้ อ่า ซ้ำกันสองตัวก็ลบไปสองก็จะได้เป็นสิบหกบวกสี่ลบสองได้สิบแปดนั่นเองข้อนี้ ข้อนี้ตอบสิบแปดครับจบ ตอบ choice สาม เห็นไหมครับ ประมาณนี้ข้อนี้ไม่ยาก ถ้าเรามีความรู้เรื่อง power set ก็ไม่ยากเลยจำสูตร power set ได้จำนวนสมาชิกเนี่ยหาไงนะครับ โอเค